ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย
สัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องที่คุณสตรีหลายๆท่านน่าจะต้องรับทราบกันไว้นะฮะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับยาตำรับเลือดลมสตรีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับทางดร.เภสัชกรหญิงผกากองขวัญข้าวหัวหน้าศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรสถาบันการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับตอนนี้คุณหมอสองอยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณหมอสองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้เป็นยาตำรับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นที่เกี่ยวข้องกับคุณสตรีทั้งหลายนะครับก็เรื่องที่เราจะคุยวันนี้ก็คือยาตำรับเลือดลมสตรีประโยชน์และความปลอดภัยนะครับอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังถึงสมุนไพรที่อยู่ในยาตำรับเลือดลมสตรีครับมีอะไรบ้างครับ
คือยาสตรีเนี่ยนะคะ ถ้าเรียกแบบสั้นๆก็คือยาสตรีที่ มีขายทั่วไปในร้านยานะคะ
อืม
จริงๆแล้วข้อมูลความน่าสนใจนะคะ คือยาตัวเนี้ยมูลค่าคร่าวๆที่ขายต่อปีเนี่ยเป็นพันล้านต่อปีเลยนะคะ แล้วก็เพราะว่าสายพันธุ์เนี่ยต้องบอกว่าโรคผู้หญิงเองเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาเป็นอย่างเช่นสมมติปวดท้องประจำเดือนหรือว่า วัยทองอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ได้มีช้อยของยาแผนปัจจุบันให้เลือกมากนะคะ รวมทั้งความเชื่อของผู้หญิงที่บอกว่าเอ๊ะถ้าเราจะ
อืม
สวยภายนอกได้เนี่ย เราต้องบำรุงเลือดลมของเราให้ดีนะคะ ก็ทำให้ยาตัวนี้เนี่ยนะคะ มีเขาเรียกว่าเป็นที่ได้รับการนิยมนะคะ จากประชาชนมากมาย
อืม
ทีนี้คำว่ายาสตรีเนี่ยนะคะ ความหมายก็คือว่า เป็นยาที่ครอบคลุมอาการที่เกี่ยวกับ ผู้หญิงนะคะ ตั้งแต่เรื่องประจำเดือนเลย อย่างเช่น ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ มีปวดท้องประจำเดือน หรือว่าบางคนพอเป็นประจำเดือนแล้วก็มีจุกเสียดแน่นไม่สบายเนื้อสบายตัวเหมือนมีไข้รุมๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการคลอดบุตรนะคะ ใช้ขับน้ำคาวปลาแล้วก็บำรุงเลือดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยยาส่วนใหญ่ก็เลยเป็นที่นิยมแล้วก็ใช้กันกว้างขวางแล้วก็ใช้ในครอบคลุมหลายๆอาการ
ครับ
แต่ว่าเมื่อเราพิจารณาตามส่วนประกอบเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยาสตรีเนี่ยเขาจะใช้สมุนไพรที่ไปเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นยาไทยก็จะบอกว่าประกอบด้วยสมุนไพรในกลุ่มลดร้อนนะคะ
อืม อืม
เช่นพวกเทียนแดง อบเชย พวกโกฐต่างๆนะคะ ที่เราอาจจะรู้จัก และเคยได้ยินก็คือโกฐเชียง หรือว่าที่ภาษาจีนเรียกว่าตังกุย เป็นตัวบำรุงเลือดนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็
ครับครับอืม
ว่านชักมดลูกนะคะ ซึ่งนะคะตรงนี้ค่ะเองเนี่ยในตัวโกดเชียงหรือว่าว่านชักมดลูกเองเนี่ยจะมีสารที่มีคุณสมบัตินะคะโครงสร้างเนี่ยคล้ายกับเอสโตรเจนในร่างกายมนุษย์นะคะทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรากินต่อเนื่องยาวนานเนี่ยนะคะไอ้ตัวเอสโตรเจนที่เราได้รับจากภายนอกไปเนี่ยค่ะมันก็จะไปสั่งให้ร่างกายบอกว่าไม่ต้องผลิตออกมานะคะก็ทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะการขาดเอสโตรเจนได้นะคะหรือว่าในบางกรณีที่เรามีเนื้องอกนะคะหรือว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งนะคะการให้พวกเอสโตรเจน
อืม
ที่มีโครงสร้างถึงแม้จะเป็นจากพืชเนี่ยนะคะจะมีโครงสร้างคล้ายกับทางเคมีเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวไปกระตุ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยก็อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ย
อืม
ใช้นะคะให้เหมาะสมนะคะอันที่สองเนี่ยนะ
อืม
ก็คือว่า ตัวส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราลองชิมยาสตรีเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้การสกัดด้วยแอลกอฮอล์จะมีแอลกอฮอล์อยู่เยอะมากเลยนะคะคือตามหลักคิดของไทยเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงเองเนี่ยธรรมชาติเองเนี่ย จะมีความเย็นมากกว่าผู้ชายโดยธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยยาที่ไปช่วยในเรื่องของการทำให้เลือดลมมันไหลเวียนเนี่ยมันจะมีความร้อนมากกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นตัวหนึ่งที่เขาจะเอามาใช้ก็คือเป็นการสกัดด้วยแอลกอฮอล์หรือไปแช่หมักกับแอลกอฮอล์เพื่อให้ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยพาตัวยาไปสู่อวัยวะเป้าหมายได้เร็วขึ้นแต่การกินเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบเยอะนะคะถ้าสังเกตข้างขวดก็จะกินประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ถ้าปวดท้องหรือว่ามันมีอาการแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเวลาเป็นประจำเดือนหรือต้องการขับน้ำเข้าปากเขาจะกินทุก4ชั่วโมงทุก6ชั่วโมงแบบนี้เป็นต้นนะคะพอหายแล้วก็หยุดไปทีนี้บางคนก็มีความเชื่อว่าโอ้มันไปบำรุงภายในกินทุกวันพวกนี้ก็อาจจะทำให้ติดสุราได้นะคะหรือว่าในหญิงตั้งครรภ์นะคะ
อืม ครับ อืม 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 อืม
อันเนี้ย ก็อาจจะมีความเชื่อว่ากินไปเยอะๆแล้วอาจจะทำให้เด็กแท้งได้นะคะก็ปัจจุบันไม่มีหลักฐานทำให้แท้งแต่ว่าถ้าเกิดเด็กไม่แท้งเนี่ยแล้วเรากินแอลกอฮอล์เข้าไปเยอะๆเนี่ยนะคะรวมทั้งยาสมุนไพรบางอย่างซึ่งมันอาจจะห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยค่ะโดยเฉพาะกลุ่มเรื่องของไพรเรื่องของอะไรพวกนี้ค่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดแบบผ่านนะคะตัวยาเนี่ยผ่านจาก
อ่า ครับ
รกแม่เนี่ยนะคะไปสู่ลูกแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยเกิดความเป็นพิษได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำให้แท้งเพราะฉะนั้นโอกาสจะเกิดความผิดปกติในทารกเนี่ยก็จะมีมากนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะทำแท้งด้วยวิธีการเนี้ยคืออย่าดีกว่าเพราะว่า โอกาสที่เด็กจะหลุดออกมาเนี่ยคือน้อยมากแต่โอกาสที่เด็กจะรับได้เกิดพิษอะค่ะแล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องมานั่งเลี้ยงดูเด็ก จากความไม่ปกติเนี่ยนะคะเนี่ยก็อันนี้เป็นโอกาสเกิดได้มากแล้วก็สุดท้ายนะคะไอ้ที่ เรื่องของการให้นมบุตรอย่างหญิงบางคนให้นมบุตรอยู่แล้วไปกินเนี่ยค่ะพวกแอลกอฮอล์พวกยาพวกนี้บางรายการเนี่ยมันก็ผ่านน้ำนมได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้เลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะความเหมาะสมหมายความว่าถ้ามีประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะแล้วเรากินเพื่อชั่วครั้งชั่วคราวแต่เอ๊ะทำไมเรากินไป 3-4 รอบประจำเดือนแล้วเนี่ยก็ยังมาไม่ปกติ พวกนี้อยากให้ไปตรวจนะคะคือปัจจุบันผู้หญิงเราเนี่ย มีความผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องของ อวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยนะคะที่ไปเป็นพวกเนื้องอกพวกมะเร็งเนี่ยเราเจอเยอะขึ้นมากนะคะจะด้วยหลายปัจจัยโดยเฉพาะเรื่องอาหารเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการเบื้องต้นเช่นปวดท้องประจำเดือนกินแล้วหายก็หยุดนะคะหรือว่าเราจะใช้ขับน้ำเข้าปลานะคะก็จะใช้ไม่เกิน10 ถึง 15 วันนะคะหรือกินเนี่ยค่ะให้ประจำเดือนมาปกติเนี่ยนะคะก็กินแล้วก็พอประจำเดือนมาปกติก็หยุดไปอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ที่มีความปลอดภัยสูงแล้วก็คนที่ห้ามก็อย่างที่บอกไปแล้วเช่นมี เขาเรียกว่าอะไรมีซีสมี
อืม
เนื้องอกนะคะให้นมบุตรหรือหญิงตั้งครรภ์พวกนี้ก็เป็นข้อห้ามที่ไม่ควรใช้นะคะ
ครับ อืมครับคุณหมอครับอย่างวันนี้สรรพคุณเนาะอย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินแบบเวลาแบบโฆษณาหรือแบบนี้นะก็เลยแบบผมว่าคุณผู้ฟังก็น่าจะสงสัยคล้ายๆกันอย่างเช่นว่าอย่างแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติอันนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าอย่างที่คุณหมออธิบายมามันน่าจะพอรู้แต่ว่าถ้าเป็นอย่างผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกแบบเนี้ยขับน้ำคาวปลาหรือว่า เป็นยาแทนการอยู่ไฟเนี่ยคือยาตำรับสตรีแบบนี้มันช่วยได้ไหมครับคุณหมอฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การขับน้ำเข้าปลาเนี่ยเราใช้สมุนไพรลดร้อนตัวยาสตรีส่วนใหญ่เนี่ยเป็นยาลดร้อนก็ใช้ได้นะคะ แต่ถามว่าเท่าที่เคยเราถอดความรู้จากหมอแผนไทยหมอพื้นบ้านที่เป็นหมอตำแยเนี่ยนะคะ
อืม
อาจารย์ก็บอกว่าการกินยาเพื่อขับน้ำเข้าปลาเนี่ย ไม่ได้ เทียบเท่ากับการอยู่ไฟ เพราะว่ากระบวนการอยู่ไฟมันเป็นกระบวนการที่
อืม
ทำให้ร่างกายเนี่ยเอาความอุ่นเนี่ยเข้าไปแล้วก็ต้องอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะถ้าสังเกตการอยู่ไฟสมัยก่อนเนี่ยเขาจะอยู่แบบ 24 ชั่วโมงเลยนอนข้างกองไฟนะคะแล้วก็ไม่โดนความเย็นไม่อะไรเลยเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเทียบกันไม่ได้แต่ว่าปัจจุบันเองเนี่ย
ครับ
ในโรงพยาบาลในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยถ้าคุณผู้ฟังเนี่ย ใช้สิทธิ์30 บาทเนี่ยนะคะทางหลักประกันสุขภาพเนี่ยเขาจะให้ใช้สิทธิ์ในการทำเขาเรียกว่า
อืม
อยู่ไฟได้นะคะหรือว่าทำหัตถการเกี่ยวกับหลังคลอดซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ไฟแบบโอ้24 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าสามารถมาทำได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านที่เราใช้สิทธิ์อยู่เนี่ยค่ะฟรีทำได้5
อืม
ครั้งเลยนะ ทำได้6 ครั้งมั้งค่ะโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะในแพ็กเกจเนี่ยก็มีตั้งแต่การอยู่ไฟการนั่งถ่านการอบไอน้ำการนวดนะคะแล้วก็ถ้าบางคนมีปัญหาเรื่องน้ำนมก็จะมีนวดเต้านมให้
อืม
พวกชาสมุนไพรบำรุงน้ำนมด้วยค่ะ
อืม ครับครับแล้วทีนี้คุณหมอครับมันจะมียาที่เป็นทั้งแบบเป็นประเภทแบบน้ำใช่ไหมฮะและแบบเม็ดเนี่ย ในแง่ของการรับประทานเนี่ยถ้าในมุมมองของคุณหมอเองเนี่ยจากการวิจัยต่างๆสรรพคุณมันต่างกันไหมไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำหรือแบบเม็ดถ้าเรารับประทานเข้าไปนะฮะ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแบบน้ำเนี่ยค่ะในแง่ว่าหญิงหลังคลอดเนี่ยนะคะ ที่การดูดซึมของ อาหารอะไรพวกนี้บางทีลำไส้เขายังทำงานไม่ปกติการใช้แบบน้ำก็จะดีค่ะ แต่ว่ามันก็มีสูตรยาหลายสูตรนะคะส่วนใหญ่สูตรยาที่เราเรียกว่ายาสตรีที่ขายกันในท้องตลาดที่มีหลายยี่ห้อที่เอ่ยชื่อเราก็ต้องรู้ว่าอันนี้ส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมคล้ายกันอย่างที่บอกค่ะก็เป็นพวกไพล
อ๋อ ครับ
พวกโกฐเทียนอะไรพวกนี้นะคะแต่มันจะมีตำรับอีกส่วนหนึ่งที่โรงพยาบาลใช้ก็จะเป็นสมุนไพรในกลุ่มที่เป็นพืชลงหัวแล้วก็สมุนไพรลดร้อนอื่นๆอีกนะคะพวกนี้เองเนี่ย
ครับ
เขาจะมีทั้งเป็นยาแคปซูลแล้วก็เป็นยาต้มก็มีนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืม เนาะ
ถ้าคนไข้ไม่ได้มีปัญหาในแง่การดูดซึมนะคะการใช้ยาน้ำหรือว่ายาเม็ดถ้าเป็นส่วนประกอบเดียวกันไม่ต่างค่ะแต่ว่าให้เลือกดูส่วนประกอบของยาแบบให้เหมาะสมอย่างเช่นสมมุติว่า
อืม
ถ้าเราเนี่ยมีเลือดจางนะคะเราต้องการบำรุงเลือดพวกนี้ก็อาจจะต้องเลือกตำรับที่มีส่วนประกอบของตังกุยหรือว่ากดเชียงเป็นส่วนผสมนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีเลือดข้นหนืดนะคะคือบางคนเนี่ย เลือดข้นแล้วก็ประจำเดือนเราจะสังเกตง่ายๆบางทีประจำเดือนออกมาเป็นลิ่มเป็นก้อนพวกนี้นะคะแสดงว่าเลือดเนี่ยมันหนืดมากพวกนี้เขาจะใช้ตำรับยาที่เข้าพวกรสเปรี้ยวกับพวกคำฝอยรสเปรี้ยวก็อย่างเช่นส้มปล่อยอย่างเงี้ยนะคะมะกรูดอะไรพวกนี้ค่ะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ฟังจะใช้ยาให้เหมาะสมมากขึ้นนะคะก็อาจจะปรึกษาแพทย์แผนไทยได้ก็อาจจะได้ยาตำรับที่เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้นว่าเอ๊ะเราควรจะไปในทิศทางไหนนะคะ
ครับ อืมอืม อืมนะฮะโอ้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่บางทีอาจจะต้องใช้การปรึกษาเภสัชกรเช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าบางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดที่มันไม่เหมือนกันแต่ทีนี้ทั้งนั้นคือถ้าเพิ่มเติมในแง่ของนอกจากข้อควรระวังที่คุณหมอบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีแอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันมีข้อควรระวังอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมอย่างเช่นว่าในช่วงวัยของผู้หญิงที่ไม่ควรรับประทานอย่างเช่นช่วงอายุเนาะสมมติว่าแบบวัยรุ่นไม่ควรทานหรือว่ามันทานได้ทุกวัยเลยยังไงครับตรงนี้
คือจริงๆเนี่ยทานได้ทุกวัยค่ะแต่เพียงแต่ว่า
อืม
คือส่วนใหญ่มันใช้ บรรเทาอาการทางโรคสตรีเพราะฉะนั้นพอโรคสตรีเราเริ่มคิดว่าผู้หญิงเนี่ยเริ่มที่จำเป็นต้องใช้ยาก็คือเมื่อมีประจำเดือนเนาะแต่ว่าทีเนี้ยเนี่ยเราคอยสังเกตตัวเองนะคะยาส่วนใหญ่เนี่ยที่ขายในท้องตลาดจะเป็นยาลดร้อนทั้งสิ้นนะคะที่บางคนเนี่ยถ้ามีธาตุร้อนในร่างกายเช่นพวกร้อนในง่ายเอาไม่ต้องใครอะไรกับตัว
ครับ อืม อ่า
คือเป็นคนที่ร้อนแกนกลางมากนะคะแล้วก็พยายามจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองก็มีเลือดจางด้วยแต่ว่าพอกินยาพวกนี้ก็จะไม่ถูกกันนะเพราะยิ่งกินยิ่งร้อนในแล้วก็ประจำเดือนยิ่งไม่ออกหนักกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ต้องสังเกตด้วยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเจ็บป่วยเบื้องต้นอย่างที่บอกสมมติเราปวดประจำเดือนมากเลยเรายังไม่อยากไปหาหมอแล้วก็ไปซื้อยากลุ่มนี้มาใช้ได้นะคะหรือว่าเราหลังคลอดเนี่ยนะคะถ้าเป็นคลอดแบบ
อืม
ปกติเนี่ยนะคะเขาก็จะหลังคลอดประมาณ 2-3 วันหลังออกจากโรงพยาบาลก็จะเริ่มให้ยาขับน้ำคาวปลาแต่ถ้าเป็นหญิงหลังคลอดที่แบบผ่าคลอดเนี่ยบางทีทางการแพทย์แผนไทยเขาจะระวังเพราะว่าช่วงผ่าคลอดเนี่ย
อืม
การผ่าเนี่ยมันทำให้กระบวนการเกิดการอักเสบขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นพอเราให้ยาร้อนเข้าไปเนี่ยมันยิ่งไปเสริมทำให้การอักเสบเนี่ยมันมากขึ้นอันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำว่าผ่านไป10วัน15วันไปแล้วซึ่ง มันก็จะออกได้ค่อนข้างน้อยแหละแต่ก็ยังดีกว่าไม่กินเลยนะคะอันนี้ก็สามารถทำได้แต่ว่าทำไปเนี่ยเหมือนกับกลับไปเหมือนพูดเหมือนทุกเทปอะค่ะว่าใช้แล้วต้องติดตามอาการสมมติใช้แล้วมันหายปวดท้องไหมล่ะใช้แล้วประจำเดือนมันมาอย่างที่มันปวดหน่วงๆมันไม่เอาประจำเดือนมันไม่ออกเลยอะมันมาหรือเปล่านะคะหรือว่าบางคนที่ผอมแห้งแรงน้อยบางคนจะเชื่อว่าเพราะเลือดมันไม่บริบูรณ์แต่พอกินไปแล้วเนี่ยมันทำให้กินข้าวได้มากขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดวิธีการนี้ทำมาแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ผลเลยเนี่ยก็อาจจะต้องเข้ารับการปรึกษาแล้วว่าเอ๊ะมันมียาในกลุ่มโรคนี้ที่มันเหมาะกับเรามากขึ้นหรือเปล่านะคะ
อืม อืม ครับ อืม อืมนะฮะอ่ะถือว่าเป็นความรู้เนาะที่ทางคุณหมอก็จะอัปเดตให้เราได้รับฟังเนาะแต่ว่ายังมีเวลาสัก2 นาทีครับคุณหมอฮะอยากให้ฝากถึงคุณผู้ฟังนิดนึงว่าถ้าสมมติอยากจะเข้าไปหาความรู้หรือว่าเกี่ยวข้องอาจจะเป็นยาตำรับของเลือดลมสตรีหรือว่ายาตำรับอื่นๆครับนางอภัยภูเบศรเนี่ยสามารถเปิดให้เข้าไป สอบถามข้อมูลได้ยังไงบ้างครับเชิญเลยฮะ
ค่ะก็ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็มีรับคำปรึกษาเรื่องสมุนไพรนะคะไม่ได้เฉพาะเป็นสมุนไพรที่โรงพยาบาลมีหรือว่าที่บางมูลนิธิผลิตก็มีประเด็นก็สามารถปรึกษาเข้ามา 037211289 นะคะหรือว่า add ไลน์ก็ได้หรือว่า
ครับ
inbox เข้ามาถามในเพจของสถาบันการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็จะมี
อืม
คอยตอบประจำอยู่แล้วค่ะก็อยากให้ใช้ยาสมุนไพรอย่างเหมาะสมนะคะโดยเฉพาะจากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยยาตำรับเนี่ยตัวเองคิดว่ามันดีตรงที่ว่ามันมีส่วนประกอบของสมุนไพรหลายอย่างเนาะซึ่งมันแก้ได้ทีเดียวเนี่ยอาการเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญที่มากหน่อยก็สามารถมารับคำปรึกษาได้นะคะ
ครับ อืมนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ติดตามกันทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับคุณหมอสองก็จะมีข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรกันมานะฮะติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงสัปดาห์หน้านะฮะหรือสัปดาห์ถัดไปเนี่ยน่าจะได้มีเรื่องของการไป Facebook Live ยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับยังไงสัปดาห์หน้าคุยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนี่ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งยาตำรับนะครับที่คุณผู้หญิงหลายๆท่านนะฮะคุณสตรีหลายๆท่านก็น่าจะได้เป็นองค์ความรู้เอาไว้แบบดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ถ้าเราได้เรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆนะอย่างที่คุณหมอสองบอกว่ามันเป็นยาที่อยู่กับเรามาโอ้โหเป็นร้อยๆปีนะครับที่สำคัญคือมีหลากหลายยี่ห้อมากแต่บางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าส่วนผสมข้างในต่างๆเป็นยังไงนะฮะแต่ถามว่า มูลค่าเนี่ยในตลาดนี้เยอะมากน้อยจะแค่ไหนโอ้โห พอคุณหมอบอกตัวเลขมาหลักร้อยล้านหลักโอ้โหเยอะเยอะขนาดนี้ถือว่าร้อยล้านพันล้านนี่ถือว่าเยอะมากจริงๆนะครับแสดงว่าเป็นหนึ่งในยาตำรับที่ อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งยาตำรับที่ผมเชื่อว่าถ้าใครที่ฟังไม่ทันตั้งแต่ต้นรายการนะย้ำแบบนี้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจบรายการวันนี้นะฮะฟังกันได้นะย้อนหลังทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook Live กันด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสาระความรู้ดีๆนะครับในช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรครับ
ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย